ก็สำหรับตอนนี้ผมจะใช้ชื่อตอนว่า เลเวลหนึ่งฆ่าคองยังไง ให้ได้ภายใน ห้า นาทีแรก สำหรับ key หลักที่จะใช้เนี่ย ก็จะมีฮีโร่ตัวนี้ ไวโซ ลูกหมีเนี่ยเอาไว้แท้ง ฉะนั้น ลูกหมีเนี่ย ต้องมีขวานกับนี้ ขวานกับโล่ โล่เนี่ยอึดขึ้น ขวานเนี่ยตีแรงขึ้น อ่า อีก key หลักหนึ่งก็คือ กันเล็ต เราต้องมีกันเล็ตด้วย เพราะว่ากันเล็ตเนี่ย skill สามของเขาเนี่ย จะได้ หลายอย่างเลย หลายหลายอย่างมาก ก็คือเราซื้อนี้เลย ตีเร็ว จะได้ตายเร็วๆ จบเร็วๆ ขอเร่ง speed หน่อยนะ จะได้วิ่งเร็วๆกันหน่อย เร็วมาก โอเค ถึงแล้ว ก็คือเราจัดให้อยู่แบบนี้ กันเล็ตอยู่ทางนึง หมีอยู่ทางนึง ให้ตัวลูกหมีเป็นตัวรับ damage เพราะว่าเลือดเขาจะเยอะ อ่ะ แล้วก็กันเล็ตตีไปเรื่อยๆ คองเนี่ยจะติดสถานะตีช้าลง อืม ตีช้าลงเยอะเลย แล้วก็ ติดสถานะ ลบ damage ประมาณ ยี่สิบสามสิบ damage เขาจะเหลือ สามสิบสี่สิบ แล้วกันเลนเนี่ยก็จะตีแรงขึ้นด้วย บวก ยี่สิบเจ็ด เหมือนดูด damage มา ประมาณนั้น แล้วเราให้รีบเรามาเลย ทีเนี้ยมันก็จะตีไปเรื่อย เราเร่งเวลามันจะดีไหม มันจะเกือบตายละ ทีเนี้ยจะยากหน่อย ทีเนี้ย เราก็ ผัดกันแท้ง cooldown เนี่ย มันใกล้เข้ามาละ คองก็ใกล้ตายละ ก็น่าจะจบได้
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามา
ภายในสองนาทีสามารถจบได้ แต่ว่า อ่า ทีนี้เลเวลเราก็จะนำเลเวลสามเลย คนอื่นเขาจะเลเวลหนึ่งนะตอนนี้ อืม แต่ทีเนี้ย ถ้าเราช้าเนี่ย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ทีมฝั่งตรงข้ามจะรู้แล้วว่าเฮ้ยไอ้สองตัวนี้มันหายไปไหนวะไวโซกับกันเลต เขาจะมาลุมเรา อ่ะฉะนั้นเริ่มเกมเนี่ยให้นัดกับเพื่อนสมมติถ้าเกิดเราเพื่อนเรามาห้าคนใช่ไหมเรานัดกับเพื่อนมาลุมยำคองเลย แต่ให้สามให้สามฮีโร่เนี่ย ไอ้สองฮีโร่กับอีกหนึ่งคีปเนี่ยเป็นตัวหลักคนอื่นอยู่ข้างนอก พยายามอย่าให้คองหันไปหันมา ก็จะจบได้น่าจะภายในก่อนคีปออกด้วยซ้ำพอคีปออกปุ๊บก็จบ เนี่ย เท่านั้นแหละ ครับก็บอกไว้นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้สำหรับคนที่รู้แล้วผมต้องขอโทษด้วย <laughs> ครับผมก็เอามาอัดไว้อย่างนี้แหละ ขอบคุณครับที่รับชมเจอกันที่คลิปหน้า